ครับสวัสดี ยามเย็นที่ARE FARM อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้เป็นบรรยากาศ ยามเย็นบรรยากาศ นอกคอกนะครับนอกโรงเรือนวันนี้2ตัวรุ่นหย่านม นะครับ รุ่นหย่านม ออกมาเดินเล็มหญ้าในช่วงยามเย็นนะครับ ก็เป็นหญ้าขน หญ้าแพงโกล่าแล้วก็หญ้าขนทั่วไปนะครับ เอาบรรยากาศยามเย็นสบายๆมาดูกันนะครับ วันนี้มาโชว์ หนึ่งหนุ่มกับหนึ่งสาวอันนี้หนึ่งสาว อายุก็เกินหย่านมมาพอสมควรนะครับ9เดือนละปกติหย่านมจะอยู่ที่6เดือน7เดือน ตัวนี้9เดือน แต่ตัวนี้6เดือนหนุ่มน้อยอีกตัวหนึ่งครับ หนึ่งหนุ่ม หนึ่งสาวน้อย ดูฮะ ดูครับตัวนี้ เป็นลูกของ KF31 แม่เป็นแม่ PC 448/2 ซึ่งแม่ตอนนี้ท้องแล้วนะครับ ท้องกับ พ่อนอก Mr. VL Rojo 8/42 แต่ตัวนี้เป็นลูกของ KF31 พ่อแดงแม่เทาครับ มาดูพัฒนาการวัย9เดือนจะเข้า10เดือนบริบูรณ์ แข้งขาใหญ่ ก่อนหน้านั้นท่านผู้ชมคงจำได้เคยทำคลิปนะครับขนเขาจะไม่ได้เรียบอย่างนี้ ขนจะไม่เรียบ จะหยองหยองฟูฟู ซึ่งเดิมทีทีมงานก็นึกว่าเป็นพยาธิเป็น จริงๆแล้วเป็นกับ ขนโดยธรรมชาติเขา พอถึงอายุช่วงหนึ่งเขาก็จะขนเงาสวย นะครับ อันนี้พ่อแดงแม่เทาลูกออกมาออกกึ่งกึ่งแดงๆนะครับ จะว่าเหลืองก็ ประมาณนั้นแต่ว่าจะออกมาแดงแดงมากกว่าเหลืองนะครับ ตัวจะยาวเหมือนพ่อเขานะครับ KF เดี๋ยวดูด้านข้าง นี่ครับลำตัวจะยาว แข้งขาใหญ่ เพศเมียตัวนี้มีอนาคต เดี๋ยวเป็นสาวก็คงจะผสมจริงก่อนนะครับให้เจ้าวิสกี้มิสเตอร์โรโจวิสกี้ เป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงของเราที่เป็นพันธุกรรมนอกตอนนี้ล้านวิวแล้วนะครับ พี่น้องสามารถเปิดเข้าไปชมได้พิมพ์ว่าพ่อพันธุ์คุมฝูง ของARE FARM นะครับพิมพ์ว่าพ่อพันธุ์คุมฝูงARE FARM ARE นะ ARE หรือช่อง YouTube R Channel ตอนนี้ยอดผู้ชมทะลุหลักล้านแล้วนะครับ ก็จะให้พ่อพันธุ์คุมฝูงนะวัวสาวเนี่ยอยากให้ทับจริงทับคือผสมสดก่อนได้สักลูกหนึ่งลูกที่สองก็จะผสมเทียม การผสมเทียมก็แล้วแต่ฟาร์มนะครับบางฟาร์มก็ จะมีเรื่องของอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นซีด้าไม่ว่าจะเป็นพีซินหรืออื่นๆที่เขาเรียกว่าเหนี่ยวนำ กำหนดรอบการกลับสัตว์ได้ อย่าฮะแต่ของเรานี่จะใช้หลักธรรมชาติ ไว้เป็นหลักครับเว้นแต่ว่าตัวไหนที่เป็นสัตว์เงียบหรือสัตว์ยากเราก็คงใช้โปรแกรมเข้ามาช่วย นี่ครับลูก KF31 กล้ามเนื้อมาแล้วครับตรงคอ แบรนด์ ARE ตอง9นะครับ ARE ตอง9ตอนนี้แบรนด์เราก็ได้ส่งมอบให้พี่น้องเกษตรกรไปหลายตัวแล้วนะครับเพื่อไปพัฒนาพันธุกรรม ก็โซนอีสานเรานะครับถ้าเห็นแบรนด์ ARE ก็มาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ ครับอีกตัวหนึ่งเป็นหนุ่มน้อยลูกของ CY 141นะครับ พ่อเทาแม่เทาลูกก็ออกมาเทานะครับ กล้ามเนื้อสวยงามตัวนี้ก็ว่าที่พ่อพันธุ์ ว่าที่พ่อพันธุ์อย่างดีนะครับวัย6เดือน วัย6เดือน วัย6เดือนครับ มาให้ดูวัวหย่านมของพวกเราที่อาฟาร์ม สังเกตดูวัวแต่ละตัวนะครับ กล้ามเนื้อกระดูก ครับ บีดได้ในระดับที่พึงพอใจมากนะครับ เรื่องความย่นความหนานี่เราไม่ห่วงนะครับ แย่งกันกินหญ้า ช่วงนี้ฤดูฝนนะครับหญ้าก็สมบูรณ์ เนี่ย หนุ่มน้อยวัย6เดือนกับสาวน้อยนะ วัย9เดือน วันนี้ออกมาเดินเล่นผ่อนคลายนะครับ ก็มียืนโรงเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ปล่อยให้เขาได้ออกกำลังกายเนี่ยลานข้างนอกนะครับ ปล่อยเขาเดินออกกำลังกาย เป็นภาพบรรยากาศยามเย็นที่อาฟาร์มอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นรุ่นหย่านมย่นๆหนาๆลองดูบั้นท้ายตัวนี้หน่อย โอ้บุ้มบั้มจำเล นะครับเนี่ยบั้นท้าย โคนหางมือผมเล็กไปเลย เดินเล่นละเดินต่อละ ก็เดินกินหญ้ารอบสระนะครับก็จะมีสระน้ำที่ฟาร์มเรา ก็กินยอดผัก ครับหญ้าที่กินนี้ก็เป็นหญ้ามูลาโต้นะครับเนี่ย ครับนี่เป็นหญ้ามูลาโต้นะครับ ก็จะมีหญ้ามูลาโต้ หญ้ามูลาโต้ก็เป็นหญ้าคล้ายๆกับหญ้ากินนีหญ้า ลูซี่แต่ว่า เขาจะมีขน ใบจะอ่อนนุ่ม นะครับ นี่เป็นหญ้ามูลาโต้นะครับ กินยอดอ่อน ก็เป็นพุ่มๆขยายเร็วนะครับปลูกได้2วิธี ด้วยเมล็ดแล้วก็แยกหน่อนะจะวิ่งไปกินยอดอ่อน เนี่ยมูลาโต้เท่านั้นนะครับ นี่ครับหน้าตาของมูลโต้จะเป็นอย่างนี้นะครับ วัวจะชอบมาก หนาใหญ่นะครับ กินอร่อยเลยนะครับทั้งสองตัว ช่วงฤดูฝนก็หญ้าจะเยอะนะครับ วัวก็สมบูรณ์ ทั้งสองตัวดูฮะบั้นท้าย ฮะกล้ามเนื้อ อ้วนทุกตัวนะครับ วัวสวยๆนะครับ ก็นำภาพบรรยากาศที่ARE FARM มาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ